เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu กันอีกเช่นเคยก็หายไปเป็นเดือนเลยนะครับก็ฝากความคิดถึงไปหาทุกคนด้วยนะก็คลิปนี้จะเป็นคลิป Eternal Road Expert นะครับ ด่าน สิบสอง นะโอเคเราไปดูทีมของผมกันเลยนะครับผมอ่ะ และนี่ก็คือทีมของผมนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ Devil ใช้สองตัวนะเดี๋ยวผมจะ tie-in นะครับ Devil จะใช้สองตัวนะผมลงเพิ่มวันละยี่สิบ ยี่สิบรอบนะ ใช้ลงเพิ่มวันละสองร้อย เอ พี อ่ะยี่สิบรอบนะครับจนมันได้สามดาวมาสองตัวผมโชคดีนะมัน drop เยอะนะครับ โอเคทีมผมหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยว tie-in ของที่ใส่ ขึ้นมาให้ละกันนะครับยานนะครับเป็นศูนย์ดาวก็ได้นะ ยานเป็นศูนย์ดาวยานอะไรก็ได้ที่ buff ได้ทุกตัวนะโอเคนะครับแล้วก็ไปดูอีกทีมได้เลยทีมสองนะ ทีมสองหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็มี ยู อาร์ แซมมาตัวหนึ่งก็คือ Master Asia นะก็ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะให้เปลี่ยนเป็นอ่าถ้าใครไม่มี Master Asia ใช้น้องไซได้แต่ถ้าใครไม่มีน้องทั้งน้องไซทั้ง Master Asia อาจจะเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นที่ อ่า มันดีกว่านี้ใช้โดมอนก็ได้ครับใช้ใครก็ได้ใน เอส เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ ที่มี melee สูงๆนะใครก็ได้นะใส่ที่ Master ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเราไปลุยกันเลยครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ อ่าเรามาที่เต่านินจานะ Shadow Gundam นะ อ่า Shadow Gundam นะครับ เดินขึ้นไปสุดเส้นนะอ่าเรา เรา buff แต่ damage นะครับเดินขึ้นไปสุดๆเลยนะอ่าแล้วก็ standby ทิ้งไว้ครับ มาที่ Devil ตัวนี้นะครับ Devil Devil ตัวนี้นะอ่า ตัวของทีมทีมแรกอะ มาที่ตำแหน่งนี้นะเดินซ้ายมาช่องหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นมาสุดนะครับ แล้วก็ตีไปที่อ่า จี พี ศูนย์ หนึ่ง ฟูเบอร์เนนครับตีไปเลยนะใช้ช่วยของ Shadow Gundam ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็สาด map นะครับ สาดไปได้เลย จากนั้นให้เราเอาเอ่อ Grandmaster Gundam นะครับ buff เดินนะนี่ครับเดินมาขวาสองช่องครับแล้วก็เนี่ยขึ้นมาครับ ขึ้นมาบนสุดนะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตีไปที่การแคนนอนครับ จากนั้นเราเอา Master นะครับมาที่ตำแหน่งนี้นะเดินขึ้นมาสองช่องแล้วก็เลี้ยวขวาอีกสามช่องนะมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้พอดีนะก็ตีไปเลยที่ จี พี ศูนย์ สอง เอ นะ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเป็นยานที่ไม่เท่าผมนะเป็นยานยี่สิบสอง ยานยี่สิบสี่เอ้ยถ้าใครไม่เท่ายานยี่สิบสี่ผมมันเป็นยี่สิบสองหรือยี่หรือเป็นสิบแปดศูนย์ดาวอ่ะ ลองลองศาสตร์ map ไปก่อนนะครับลองศาสตร์ map ของ Grandmaster ไปก่อนนะอ่าแล้วเราก็ค่อยเอา Master มาตีนะครับ อ่านี่ก็ตีไปได้เลยนะเพราะยานผมมันดีนะยานยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จแล้ว Master ก็พุ่งไปได้เลยนะ จากนั้นเรามาที่เอ่อ Shining นะครับ buff เพิ่มระยะนะ แล้วก็มาที่อูรูเบะนะครับ มาเดินขวาสองช่องบน แล้วก็เดินขึ้นบนอีกสองช่องครับ มันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะ แล้วก็ตีไปที่ จี เอ็ม ครับ ใช้ช่วยของ Shining ด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาที่ Devil Gundam อีกตัวหนึ่งตัวที่ไม่ได้ปลดเวลนะครับ เดินขึ้นมาบนสุดเลยนะ แล้วก็ตีไปที่ จี เอ็ม ที่เราตีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สาด map ได้เลยนะครับ Devil นะ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ Grandmaster นะครับ แล้วก็สาด map ขึ้นไปข้างบน อ่ะ แบบนี้นะ พยายามอย่าให้ตายนะครับ ต้องเหลือนะครับ สาดไปเลย อ่ะ จากนั้นก็มาที่ Shining ครับ buff เพิ่มระยะนะครับ อ่ะ เดินขึ้นมาสอง สามช่องนะเนี่ยสามช่องแล้วก็เลี้ยวขวาอีกสองช่องนะ อ่า แล้วก็ตีที่ Noble Gundam ครับ Noble Gundam นะ ตีไปได้เลยนะ จากนั้นก็เดินมาที่ตำแหน่งอ่าล่างขวาของกันดั้มนะของปูนะ มาครับ แล้วก็ตีไปที่ปูนะครับ ใช้ท่า Shining Finger Sword นะ ทีนี้มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ ทางขวานะครับ ก็เราเป็นกันดั้มเดินขึ้นไปสุดนะครับ แล้วก็ใช้ท่านี้นะ ท่าท่าสองนะครับ อ่า ตีไปที่กันดั้ม Mark ทู นะ จากนั้นเอาก๊อตนะครับ อ่า เดินขึ้น เดินซ้ายมาสองช่อง แล้วก็เดินขึ้นมาสุดนะครับ แล้วก็ตีไปที่กันดั้ม Mark ทู นะ อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ก๊อตเนี่ยไปยืนอยู่ที่ด้านขวาของ อ่า กันดั้มกังหันลมครับ จำชื่อไม่ได้แล้วครับ <laughs> กังหันลมครับ อ่า เดินมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ตีไปที่นี่ครับ Mermaid Gundam ครับ อ่า ทีนี้เรามาที่ Master ตัวนี้บ้างนะ อ่า อาเรนวีนะ เดินขึ้นมาตรงนี้นะ ขวาล่างของ ขวาล่างของ อ่า Mermaid Gundam นะครับ ก็ตีไปที่ อ่า Hurricane Gundam นะ ไอ้กังหันลมนะครับ เปิดออกโคตรบ่อยเลยครับ เสร็จแล้วก็ค่อย buff นะ เรา buff Melee Burst ไปด้วยเลยก็ได้นะครับ มายืนอยู่บน เอ่อ Mermaid Gundam นะ แล้วก็ข้าม Mermaid Gundam ครับ อ่า ทีนี้ก็ เซต้าจะเข้ามาตี Master นะครับ เราก็ไม่ต้องกันนะ ปล่อย Master เจ็บได้นะครับ เนี่ย ก็ใช้ท่าสองไปนะครับ ใช้มาใช้ท่า ใช้ท่า เอ่อ Darkness Finger เอาให้มันตายนะ ไอ เซต้าเนี่ย อ่า นี่ครับ เหมือน เหมือนกันนะ ทางนี้ฝั่งนี้เหมือนกัน ใช้ท่า Darkness Finger แล้วก็ไม่ต้องกันนะครับ คือที่เราจะไม่กันเนี่ยคือเราเผื่อไว้นะเผื่อว่ามันจะโดน critical คือ Master เนี่ยมีโอกาสโดน critical นะครับแล้วมันจะตายพอโดนตีอีกครั้งเนี่ยมันจะตายเราต้องเก็บกันไว้ครับเผื่อไว้ครับ อ่าจังหวะนี้ครับแล้วก็ defense ของ Devil Gundam ใช้ช่วยของอูรุเบะนะ อ่าตายนะครับถ้าตายก็ไม่ต้องใช้ช่วยของอูรุเบะนะเราต้องเหลือไว้ต่อขานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้ช่วยละกัน แต่ถ้าใครแบบ ใช้ช่วยของอูรุเบะแล้วมันมันตะมันไม่ตายนะสามารถใช้ช่วยของอูรุเบะได้นะแต่ไม่เป็นไรครับก็ผมผมมันตายก็ไม่เป็นไรก็ไม่ใช้แล้วกันครับ อ่าทีนี้เนี่ยจังหวะนี้แหละครับ Master จะโดนจะมีโอกาสโดน critical นะตรงนี้นะครับ สาเหตุที่เราต้องเก็บ God Gundam ไว้นะ นี่ครับ ถ้าใครโดน critical ก็คือก็คือต้องต้องเอา God ไว้รอกันตอนโดนตีอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่งั้นมันตายแน่นอนนะครับ Master จังหวะนี้แหละครับนี่จังหวะนี้นะนี่ปกติถ้าไม่กันมันจะเหลืออยู่ปริมๆนะครับแต่ถ้าโดนไอหัวเนี่ยตี critical มันจะตายทันทีนะครับ Master เราถึงต้องเหลือไว้ครับจังหวะนี้เรากันได้นะนี่เราเราสามารถกันได้นะครับกันได้กันเลยครับ มาที่ Master นะ Master อีกตัวก็ตีไปตามปกตินะครับ ทีนี้เข้าสู่ turn สองนะครับอ่าเราเอา Master Master ที่ใช้ อาร์ เอ็น บี นะตีไปที่อ่า นี่ครับ Dead Bat Dead Bat ข้างบนนะ Dead Bat นะตีไปเลยนะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง wing นะลงมาข้างล่าง wing นะครับตีไปที่ wing นะ ตรงนี้เนี่ยให้ปิดช่วยนะมันจะเหลือปิมๆนะครับคือถ้า buff damage เนี่ยมันตายแน่นอนนะครับก็ไม่ต้อง buff ละกันแต่ถ้าใครเนี่ยมันขาดเยอะก็ลอง buff damage ละกันนะครับอ่ามันจะเหลือปิมๆนะ แล้วเราก็ค่อยเอาเอ่อ Grandmaster นะครับ buff เดินเดินขึ้นมานะครับ สุดทางเลยนะแล้วก็ตีไปที่ Wing Gundam นะครับ อ่าตามด้วยนี่ครับ Devil Gundam ครับเดินขึ้นมาสุดเหมือนกันนะ ตีไปที่ Dead Bat นะครับ ทางนี้นะ ตัวแรกตัวใกล้ๆครับ แล้วก็ไปยืนอยู่บน Master สองช่องอ่ะตรงนี้นะนี่อยู่บน Master สองช่องนะแล้วก็ตีไปที่ Dead Bat ตัวนี้นะครับ ตีไปเลยตีไปได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วทีนี้เราเอา Shining นะครับ มาอ่าเดินไปเดินซ้ายสองช่องแล้วก็เดินขึ้นมาอีกสามช่องนะครับอ่ะนี่ครับ แล้วก็ตีตัวกันดั้มนะตีปู่นะครับจังหวะนี้นะ ก็ใช้ของอุรุเบะไปนะครับเพราะว่า เอ่อเราต้องเก็บ แกนไอแกนมาสเตอร์ไว้นะ เก็บเผื่อไว้เก็บไว้เฉยๆนะครับ <laughs> เก็บไว้เฉยๆเผื่อได้ใช้ครับอ่าเสร็จแล้ว Shining ครับก็สาดขึ้นไปข้างบนครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาเอ่อ Master นะครับ มาที่ตรงนี้นะอ่านี่เดินมาซ้ายบนตำแหน่งซ้ายบนอ่ะของไอหัวครับไอหัวกันดั้มเฮดนะครับนี่ครับ แล้วก็ตีเดดแบทไปนะตายไหมอ่าตายแต่ว่าต้องใช้ช่วยของ Shining ใช้ช่วยได้นะเราสามารถใช้ช่วยได้นะก็ใช้ช่วยเลยก็ได้ครับ แล้วก็ตีไปเลยนะ เสร็จแล้วเราเอาเดวิลนะครับอ่าเดินขึ้นมาอยู่บนไอหัวนะนี่บนไอหัวนะครับ แล้วก็ตีไปที่ไอหัวครับอ่าตีไปเลยนะ ปึ๊บ อ่า ก็ตีไอหัวตายเสร็จก็เดินขึ้นไปอีกช่องหนึ่งนะแล้วก็ standby รอนะครับ <coughs> มาสเตอร์เดินขวาไปสองช่องแล้วก็ standby นะครับ อุรุเบะเดินขึ้นไปสุดซอย standby นะครับ อ่าจากนั้นมาอยู่ที่ทางฝั่งขวาบ้างนะ ทางฝั่งขวาเนี่ยก่อนอื่นเราเอาเอ่อเดวิลก่อนนะครับ มาอยู่ซ้ายมือหน้าซ้ายมือไอไอหัวนะนี่แบบนี้นะครับมาหน้าซ้ายไอหัวนะ แล้วก็ตีไปที่นี่ครับเดดแบทนะ ตีไปเลยนะครับ เดดแบทนะ แล้วก็เอาราเวนกันดั้มนะมาที่ล่างขวาไอหัวเดินซ้ายช่องหนึ่งขึ้นบนสามช่องนะ นี่ครับตีไปที่เดดแบทอีกตัวหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะครับตีไปได้เลยก็ปิดช่วยของ เอ่อ แกนมาสเตอร์ก่อนก็ได้นะเก็บไว้ครับเผื่อไว้ครับอ่าเสร็จแล้วเราเอาเต่านินจาครับ buff damage นะครับ เดินขึ้นมานะที่ขวามือของไอ้หัวนะครับ แล้วก็ตีไปที่เอ่อเดดแบทนะ นี่ครับ เราใช้ช่วยของใครได้บ้างครับอ่าเราใช้ช่วยของไอ้นี่ได้นะนี่ ของราเวนครับแล้วก็ใช้ช่วยของราเวนก็พอนะอ่า ถ้าใครไม่พอก็ใช้ช่วยของแกนมาสเตอร์ด้วยก็ได้นะครับจากนั้นก๊อตนะครับ เดินขึ้นมาที่ซ้ายบนไอ้หัวหรือบนแกนมาสเตอร์นะครับนี่ครับตรงนี้นะ แล้วก็ต่อยไปได้เลยครับจังหวะนี้มันจะ defense นะเนี่ยแต่ว่ามันจะพอดี damage มันจะพอดีนะครับเพราะว่า เอ่อ เราแปะ debuff special ไปนะยี่สิบเปอร์ถ้าใครกลัวที่จะไม่พออีก ก็กด เอ็ม พี ของของจอร์ดไปได้เลยนะแต่ผมพอผมพอนะผมเลยไม่กดนะครับต่อยเลยครับ อ่ะเรียบร้อยนะ แล้วก็เอานี่ครับเต่านินจาเดินขึ้นมาครับเนี่ยซ้ายล่างของไอ้หัวตัวบนนะนี่หรือบนขวาของก๊อตนะครับก็ standby ก๊อตก็ standby เหมือนกันครับอ่ะหมด turn เราแล้วนะ ทีนี้เอ่อเดวิลเราก็จะโดนเดวิลเขาทุบนะครับเราก็ใช้ท่าแรงที่สุดนะที่เรามีนะครับนี่ แล้วเราก็เอาก๊อตโดดไปกันโดยที่ยังไม่ต้องแปะ debuff ของเดวิลนะ นี่ครับ ไม่ต้องแปะนะครับ นี่พอโดนตีอีกทีนึงเราก็ค่อย defense นะครับหรือเราจะตีสวนเลยก็ได้นะนี่เราตีสามารถตีสวนได้นะครับ นี่ตีสวนเลยก็ได้ครับ นี่ครับ อ่าทางนี้นะ ก็ตีไปตามปกตินะครับ อ่า critical ไอหัวตายครับซวยแล้วครับ ได้รีนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแก้หน้างานเอานะ ทีนี้ ทางนี้ก็ไอหัวตีเต่านินจาก็ปล่อยมันตีเต่านินจาไปเลยนะครับ อ่าโดนตีอีกทีหนึ่งก็ปล่อยครับ ปล่อยเต่านินจาเจ็บไปครับ อ่าเรียบร้อยนะ ทีนี้ เรามาที่อูรูเบ้นะครับ เดินขึ้นมาสุดนะ แล้วก็ตีไปที่กันดั้มเฮดตัวนี้นะ อันนี้คือแก้หน้างาน แล้วปกติมันจะต้องเหลือสองหัวนะครับ ไอหัวตรงเนี้ย จริงๆอูรูเบ้ต้องตีไอหัวที่เหลือตรงนี้นะ แล้วก็ตีเสร็จก็เดินขึ้นมาสุดนะ แล้วก็ buff แม่น standby นะ แล้วชายนิ่งเนี่ย จริงๆชายนิ่งตัวนี้จะต้องเดินมาตรงนี้นะ แล้วก็เดินตรงเนี้ยซ้ายบนของเดวิลนะครับ แล้วก็ตีไอหัวที่เหลือนะ แล้วเราก็ buff เพิ่มระยะรอนะ แต่นี้ก็คือมันไม่ได้แล้วครับ มันไม่ได้แล้วก็คือแก้หน้างานก็เป็น Shining Standby แล้วกันนะ ทีนี้มาทางนี้ครับ เอ่อ เรามาที่ อ่า นี่ครับ Master นะ buff melee นะครับ เดินขึ้นมาสุดนะ แล้วก็ตีไปที่ไอหัวทางขวานะครับ ก็ใช้ช่วยของแกมมาเตอร์กับราเวนนะ ก็ใช้ไปได้เลย ก็จะตายนะครับ ทีนี้ก็ ใช้ เดวิลกันดั้มนะครับ เดินเข้ามานะ แล้วก็ตีไปที่กันดั้มเฮดนะ ตัวที่เหลืออยู่นะ อ่า มันต้องใช้ช่วยนะครับ ก็เราซ่อมด้วยการเอาไอ้นกนะครับ ราเวนกันดั้มตีเข้าไปครับ แล้วค่อยเอา เดวิลกันดั้มเข้ามาตีนะ เสร็จแล้ว เราเอานี่ครับ เราเอาเอ่อชาโดกันดั้มครับเดินขึ้นมาได้เลยนะ นี่ buff Attack Burst นะ เนี่ยเราสังเกต Shadow Gundam มันแปะสเปรย์นะครับ ผมอยากจะเอา Shadow Gundam แปะ physical นะ เพราะฉะนั้นยืนถอยมาช่องหนึ่งครับ อันนี้แปะ อันนี้แปะสเปรย์แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเราเอาก๊อตนะครับ นี่ buff เด้งเลือดด้วยนะ เราอย่าลืมที่จะกดเด้งเลือดนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็สาด map ไปที่ เดวิลกันดั้มนะ จากนั้นเอาก๊อตนะครับ เข้ามาทุบครับทีหนึ่งนะ อ่ะ ก็ใช้ช่วยทุกตัวนะ เราก็จะแปะ debuff ครบนะครับ ก็คือเต่านินจาแปะแปะ physical ครับ แล้วก็อูรูเบ้แปะสเป special นะครับ แล้วก็ชายนิ่งแปะลด defense นะ ก็ต่อยไปได้เลยครับ ทีนี้ เราก็เอาแกมมาเตอร์ครับเข้ามาตีครับ อ่ะ ทีนี้ตายนะครับ ตายนะ ผมเดินพลาดนะ ไอจังหวะที่โดนตีหนึ่งรอบเราต้องกดกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมมี master นะ นี่ครับ อ่า เราสามารถ buff หลบเนี่ย buff หลบนะครับ แล้วก็เข้ามาตีได้หนึ่งทีนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะตายแล้วนะ critical นะครับ ก็มันเหลือตัวมันเหลืออยู่ตัวสุดท้ายก็พยายามปรับปรับหน้างานเอาละกันครับ อันนี้ผมก็แก้หน้างานนะ เพราะว่ามันดัน critical นะ ก็เป็นแนวทางที่ผมจะบอกว่าดูลายเดินแล้วก็พยายามปรับหน้างานนะ เพราะว่า EX นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EX นะที่คล้ายๆนะครับ โอซาคูนะ คล้ายๆ ผมรู้มีความรู้สึกเหมือนจะได้กลับไปเล่นเหมือน EX หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะ คือมันได้แก้หน้างานเยอะนะครับ EX นี้เนี่ย ผมนี่ก็อัดรอบที่สามแล้วนะ เพราะว่ามันแก้หน้างานนะครับ มันแก้หน้างานแล้วผมดันเล่นไม่ผ่านนะครับ ก็นี่ก็คือรอบที่สามนะ แล้วมันผ่านรอบนี้ก็ ก็เอาแบบนี้ไปละกัน แต่ถ้าอยากได้เป๊ะๆเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่อีกรอบละกันนะ ก็ประมาณนี้ละกันครับ